โอ้โหบัวเขียวก่อนอื่นเลยต้องชื่นชมทั้งคู่เลยว่าวันนี้ทำผลงานได้สุดยอดมากๆเลยเป็นไงบ้างเกมบนเวทีวันนี้ครับน้อง
ครับผม มันต่อยยากครับผม ต่อยยากต่อยยากเขาเจาะเขายากเราเล่นฝีมือยกสองมันก็ คะแนนไปหาเขาเลยยกสามมามันต่อยยาก
พูดถึงสถานการณ์เกมไทม์ไลน์ที่ผ่านมายกหนึ่งเราชนะ
ใช่
2-1 เสียง
น่าจะชนะสามเสียงเลยผมว่าชนะเยอะ
มั่นใจยกหนึ่งก็เราก็มั่นใจน่าจะชนะ
เรามั่นใจว่าเราได้ต้องแรงสามเสียงครับ
แล้วพอยกสองเกมมันไปผิดพลาดช่วงไหนครับน้อง
น่าช่วงต้นยกมั้งเราออกไปโดนพี่เขามีอาการโดนหมัดพี่เขามีอาการ ยอมแล้วหมัดพี่เขาคมครับ
เขาก็เตรียมหมัดมาเป็นพิเศษเลยวันนี้
ใช่ครับ เราไป ยังไงไม่รู้ไม่ทันเขาพี่เขาเก่าเลย
คิดว่าวันนี้ตรงไหนเลยที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เราไม่ได้รับชัยวันนี้ครับ
เออ เรา โดนหมัดเขาโดนไอ้นี่พี่เขาแล้วก็เราไปรับพี่เขาเยอะด้วยครับรับเยอะรับเยอะครับ เพราะเรารอจะฮุกซ้ายเขาแต่เราฮุกไม่โดนนะโดนเต็มแข้งเขา
พี่เพชรดำมาเป็นไงบ้างต่อยยากมากแค่ไหนครับน้อง
ต่อยยากครับต่อยยากยิ่ง ไปยิ่งนานยกไปพี่เขา ยิ่งแข็งแกร่งครับ
ยิ่งฮึดขึ้นมาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
เป็นไงโดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหม
ผมก็พอใจผมได้ต่อยพี่เขาผมติดตามพี่เขาตั้งแต่เด็กผมได้ต่อยผมก็โอเคแล้วแต่ผมไม่อยากต่อยด้วยซ้ำเขาเป็นไอดอลผม
เพชรดำนี่เป็นไอดอลของน้องเลย
ใช่ครับเพราะติดตามเขามาตั้งแต่พี่เขาต่อยขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ต่อยพวกพี่สิงห์พวกพี่อะไร
วันนี้ก็ถือว่าเหมือนฝันเลยที่ขึ้นมาชกกับพี่เขา
ครับ ครับ ครับต่อยไม่โดนพี่เขาน็อกผมก็โอเค
เป็นไงแต่ว่าแพ้วันนี้ก็ไม่เสียหายนะน้องเพราะว่าเราการันตีเข้ารอบ
ไม่เสียหายครับเพราะ
100% เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างวางแผนอนาคตยังไงบ้างครับน้อง
ใช่ครับ ก็ผมก็จะทำไฟต์ต่อไปให้ดีครับผม ก็จะตั้งใจซ้อม มุ่งมั่นครับผม
ในมวยรอบ4คนที่ผ่านเข้ารอบไปมีลำน้ำมูลเล็กมีสมิงเดชมีเพชรดำ ในใจเราความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าใครที่จะเป็นคู่ต่อกรที่น่ากลัวที่สุดสำหรับเราครับ
ทุกคนครับ มวยซ้ายจัดจ้านทุกคน
ก็ไม่ใช่งานง่ายของเราที่จะไปเอาแชมป์เงินรางวัล3
ทุกคนครับ ไม่ใช่งานง่ายเลยครับ
ล้านบาทง่ายๆนะน้องนะ
ครับ ไม่ใช่เลยครับแบบ ยากมากครับผม
ตรงไหนเลยที่เราต้องกลับไปเสริมครับน้องวันนี้
ออกแข้งเร็วกว่านี้ครับ แล้วก็แข้งเร็วแล้วก็เก็บอาวุธให้ดีกว่านี้ ครับก็จะเล่นเชิงเยอะครับผม เล่น
โอเคแพ้วันนี้ก็ไม่เสียหายเชื่อว่าเนี่ยแฟนมวยทางบ้านคอมเมนต์มาให้กำลังใจเรามากเลย
ครับ ครับผมครับ
อยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์วันนี้หน่อยน้อง
ผมขอบคุณมากครับที่ให้กำลังใจผมคอยเชียร์ผมผมก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นต่อไปครับผมไปนี่แพ้ถือว่าเป็นประสบการณ์ครับผม
โอเคน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับผมน้อง
ครับผมครับ